คนฮะวันนี้ผมจะมารีวิวไททันดิวแมนนะฮะ นี่ ราคาตั้งก็คือ750นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลย มาแล้วครับ อย่างแรกก็ skip auto เลย แล้วก็รอนะครับ เมื่อไหร่เงินจะมา Pumpkin Farmer นะฮะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนวางฟาร์มเงินครบเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็วางฟาร์มเงินครบแล้วนะ5ตัววางอีกไม่ได้แล้วนะ โอเค มาพร้อมกับไททันดิวแมน นี่สว่านเจาะ ขุดเจาะเลย อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 1,250 นะครับ รอเงินก่อน โอเค เฮ้ย 5,000 เลยเหรอ damage โคตรเยอะเลย วงประมาณระยะการโจมตี 25 cooldown 1 วิ ก็ใช้ได้นะไททันดิวแมนอะ ผมไปอัพฟาร์มเงินก่อน โอ้แป๊บเดียวหมดแล้วทุกคน เงินเอาไปอัพไททันดิวแมนหมดอะ เมื่อไหร่จะมา500 500ยังอัปเกรดไม่ครบ เงินคือ เด้งมาดีเงินน่ะ โอเค โอ้ไม่ไหวละเริ่มไม่ไหวละ โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลย โดน 5,000 เข้าไป เลือดไหลเป็นน้ำเลย damage โคตรเยอะอะทุกคน แต่มันบอกว่าจะลบ 2,500 เดี๋ยวกันขั้นต่อไปใช้เงิน 3,000 นะครับรอเงินแป๊บหนึ่ง แลกกับ ลด damage แลกกับเพิ่มระยะการโจมตี 25 แล้วก็ลบ cooldown 0.8 อุ้ยแกนกลางอย่างเท่อะ อุ้ยมี2วงนะครับ วงสีขาวก็จะเป็นวงที่ใช้สว่านขุดเจาะแล้วส่วนวงสีแดงก็จะเป็นวงที่ใช้เป็นแบบวงสีแดงก็จะเป็น วงที่ใช้เลเซอร์โจมตีนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไป 5,000 ก็เป็นเงินที่เยอะอยู่ อัพฟาร์มก่อนดีไหมอะอัพฟาร์มก่อนดีกว่า750 750 750โคตรเท่อะทุกคนยิงแกนกลางอะ อุ้ยต่อไปบวก10ก็60แล้วก็บวก 2,000 อุ้ยจะ 5,000 อีกแล้วเหรอ ยังไม่มีตัวอะไรหลุดเข้าวงอันนี้ได้เลยทุกคนวงสีขาวอะ แทบไม่มีเลย โอเคตัวนี้หลุดเข้าวงได้แต่ก็โดนสว่านเจาะ ยังไม่มีใครหลุดโค้งนี้ได้เลยทุกคน เค 4,000 ผมยัง skip wave อยู่เลยนะ ยังไม่ได้หยุดเลย คนลองกลับไปดูได้ผมยังไม่ได้หยุด skip wave เลย แม้แต่ wave เดียว เค 5,000 ตันแล้ว damage 5,000 แล้วก็ระยะ60 cooldown 0.2 ขายตัวนี้ก่อน มิวแทน 2.0 ปะทะไททันดิวแมน มันอัพได้ทีละตัวมันใช้เงินเยอะฟาร์มเงินอะ มิวแทน 2.0 อยู่นี่ใช่ไหม อย่างเท่เลย ใครชนะคิดดู เดี๋ยวฟาร์มตัวสุดท้ายอะ ผมขอตัดคลิปไปเลยนะครับ จังหวะนี้ครับ ตัวระเบิดมาโดนไหมครับ จะระเบิดได้ก่อนไหม ไททันดิวแมนสกัดกั้นไว้ก่อนครับ นี่ ไจแอนท์แก๊สสิททอยเลต โดนสว่านเจาะหมดอะใครเข้ามาก็คือโดนสว่านเจาะครับทุกคน เมื่อกี้ลืมสคริปต์เว็บ บอสทอยเลตอะไรโดนไททันตบหมดอะ5,000วางไททันดิวแมนตัวที่สองยังไหวอยู่เหมือนไม่ไหวแต่ก็ยังไหวอะทุกคน เฮ้ยหยุด ก่อนดีกว่า เสี่ยง หยุดสคริปต์ก่อน เฮ้ยตัวระเบิดมาอีกแก ผมไม่รู้นะไททันดิวแมนกันสตันหรือเปล่าใครรู้ก็ช่วยบอกคอมเมนต์ผมด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมเบาเสียงแบบมากที่สุดแหละเพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงผมพูดนะ ผมเบาเสียงมากที่สุดและในเกมอ่ะ วู้ อัปเกรด จังหวะนี้ครับ ไททันดิวแมนผมวางได้4ตัวแล้วนะ ต่างจากไททันคอกแมนมากเลยนะจริงๆไททันคอกแมนตอนนี้วางได้ตัวเดียวมั้ง เพราะไททันคอกแมนใช้เงินอัปเกรดเยอะมากไททันดิวแมนก็กลางๆนะผมว่ากลางๆอะแต่ไททันคอกแมนใช้เงินอัปเกรดเยอะมาก เฮ้ย ทุกคนว่าผมจะติด top 10แล้วได้ไททันดิวแมนร่าง2นะอัปเกรดไททันดิวแมน ผมจะได้ไหม อยากติด top จะได้ไททันดิวแมน เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ตัวนี้ ดีนะผมไม่ได้ auto skip ไว้อยู่ไหนวะอยู่นี่ มาเจอไททันดิวแมนใครจะชนะ เฮ้ยเฮ้ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยทุกคนดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ อ้าวไททันดิวแมนกัน stun เหรอ อย่างนี้ก็ดีดิ โอเค คือแบบผมว่าไททันดิวแมนเป็นตัว ที่เหมาะสำหรับ ผู้เล่นใหม่ ตัวหนึ่งเลยนะ แต่มันไม่เหมาะเพราะมันหายากนั่นแหละทุกคน ไททันดิวแมนเป็นตัวอะไรที่หายากมาก ก็คือผมต้องใช้ UTC แล้วก็พ่อมดแรกอะคิดเอาหายาก คิดผิดแล้วทุกคน มันโดน stun เด้เจ้าไททันดิวแมนเด้มันโดน stun แล้วทุกคนเลเวลสุดท้ายผมลืมสังเกตนะ มันจะมีเจ้า ระเบิดในตอนที่14มาด้วย มันจะมีเจ้าระเบิดที่ไททันดิวแมนปล่อยแล้วก็ตุ้มลงมาในตอนที่14ของคุณดอมสตูดิโอด้วยนะ ตอนนี้ผมวางไททันดิวแมนก็คือแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวแล้วทุกคน รวมฟาร์มเงินด้วยก็เป็น14ทุกคน กิดพอยแบบ เฮ้ย1,400,000เลยอะ แต่ก็ไม่ขนามือพี่ไททันดิวแมนละลอก ไม่ติดอะ โอ้วางไม่ติด ไททันดิวแมนก็มีข้อเสียเนี่ยหลับทุกคนไททันดิวแมนก็มีข้อเสียอยู่นะ ก็คือมัน hitbox มัน hitbox ใหญ่เฮ้ย ผมว่ากลางๆว่ะ hitbox อะ ไททันดิวแมนอะนะ ผมว่ากลางๆ กูยังไม่อัปเกรดตัวนี้เลยด้วยจะวางทำไมวะ ผมยังไม่อัปเกรดตัวนี้เลยวางตัวใหม่ละ เว็บ ตอนนี้ผมก็อยู่เว็บ41แล้วนะทุกคน ใกล้จะจบแล้ว ผมอยากถึง เว็บ100แค่นั้นอะ เพื่อจะเอาไททันดิวแมนอะอีกร่างนึงอะ โดนเลเซอร์จี่กันไปหมดอะทุกคนดู นี่ ตัวที่ยังไม่อัพไม่ตันก็จะไม่มี jetpack ถ้า jetpack มันก็ว่าไม่ได้ ถ้าตัวที่ยังไม่ตันก็จะไม่มี missile หรือระเบิดแบบนี้นะ ขอเรียกเป็น missile นะ เพราะว่าตอนที่ 14 เขาไม่ได้ใช้ไว้บิน เขาใช้ไว้ระเบิดไททันดิวแมนอะ15 ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะรอขายตัวฟาร์มเงินด้วยนะครับ เฮ้ยไหวไหมวะ นี่คนเหมือนไม่ไหวเลยอะ จะไหวไหมจังหวะนี้ โอ้โดน stun ไหม ดีนะ stun ไม่นานอะ เฮ้ย ไหวไหมวะ ปัญหาละ เริ่มละ โอ้ทุกคน ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมวะจังหวะนี้ไป stun pumpkin เร็ว ไหวไหม ไหวไหมวะ stun pumpkin จะไหวไหม เฮ้ยไหวว่ะไหวว่ะ จากตอนนั้น auto skip รัวๆกลายเป็นต้องหยุด skip แล้วก็รอลุ้นนะทุกคนคิดเอา ทุกคนผมจะแพ้แล้วหลุดไปเยอะมากเลยอะ ไม่รู้จะชนะหรือแพ้นะแต่ผมว่าน่าจะแพ้ตอนนี้นี่แหละ ปฏิหารย์ยังอยู่ทุกคนผมยังไม่แพ้แต่ก็จะแพ้ ก็คือมาดูกันว่าจะชนะไหม ทุกคนมันจะเข้าฐานเราได้แล้ว เจ้าบอสทอยเลย เฮือแพ้ในเว็บ45นะครับ ได้เงินมา400โคตรไม่คุ้มเลย ใช้เวลาในเกมไป20เกือบ30นาทีอ่ะ อันนี้เซิร์ฟวีผมเองนะ ลืมให้ดูพวกอะไรของไททันดิวแมนนะทุกคน นี่คน ไปดูเองนะ damage 1,500 ถึง 5,000 แล้วก็ระยะ 20 ถึง 60 cooldown 1 ถึง 0.2 DPS 1,500 ถึง 250,000 บ๊ายบายครับ วู้